สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชีวิตก็ยิ่งกว่าละคร แอนนา ทีวีพูลลั่น เรื่องจริงบางที ชีวิตก็ยิ่งกว่าละคร แอนนา ทีวีพูลได้ออกมาโพสต์ข้อความ หลังล่าสุดมีกระแสมากมายเกี่ยวกับตน และคดีของเพื่อนสนิทแตงโมนิดา พลัดตกเรือสปีดโบ๊ท ความคืบหน้าคดีดาราสาวแตงโมนิดาเสียชีวิตนั้น โดยวันนี้มีการปล่อยคลิปจากเต้มงคลกิจ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์แถลงจุดพบน้องแตงโมก่อนเสียชีวิต ขณะลอยคอ ข้ามเจ้าพระยาเข้าฝั่ง ไร้คนช่วย ก่อนสิ้นใจ พบโดย นางสาวภัคอร จันทรคณา ชีวานันท์ รองหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ โดยต่อมามีการแถลงจากทนายเดชาและแม่แตงโมว่า ไม่มีความสนใจที่จะโอนคดีไปให้ ดี เอส ไอ สืบสวน พร้อมยังไม่เชื่อว่าในคลิปจะเป็นลูกของตัวเองจริงๆ ทั้งนี้แม่ยังบอกว่าให้ตำรวจสรุปคดี แท้จริงๆตำรวจอาจจะมีอะไรในมือแล้ว แต่ยังบอกไม่ได้ ล่าสุดแอนนา ทีวีพูลได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุสั้นๆว่า เรื่องจริงบางที ชีวิตก็ยิ่งกว่าละครนะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ